สวัสดีครับเรา
สวัสดีครับ
YEPED Channel ครับผม
ครับผมก่อนจะดูคลิปเราก็กด
ไลค์
กด
แชร์
กด
ติดตาม
กด
กดกระดิ่ง
กด
กดอะไรอ่ะ
อ๋อพอแล้ว
ครับผมก็ตอนนี้เราเดินถอย
เดินทางมาสู่
อีมันจะเดินถอยอยู่แล้วไอ้เนี่ยมึงก็จะขัดจังหวะกูอีก สามสองหนึ่งตอนนี้ครับเราก็เดินทางมาถึงสามร้อย
โมโหแล้ว
subscriber เลยครับผม
อะไรนะขออีกรอบดิ
สามร้อย subscriber
แอบแล้วจะแคเบิล
สามร้อยผู้ติดตาม
ครับผมก็นะครับก็อย่าลืมนะครับเราจะมีคลิป Q and O นะครับ
เอ
ไอ
อ่า อะไรคลิป Q and A นะครับผม question and answer ครับผม
โอ เอา
เรานะครับว่า
โอ้ย
อย่าลืมนะครับไปคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ
ลิงก์
ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมใต้ description นี้นะครับผม
ลิงก์ คัปชั่น
ก็อย่าลืมนะครับผมเข้าไปคอมเมนต์นะครับถามคำถามเรามาได้เราพร้อมจะตอบทุกคำถามครับผมนะครับว่า
โอ
นะครับว่า
โอ
อ่าโอเคนะครับวันนี้เป็นคำถามอีกแล้ว
อื้อหือชอบ
อ่าฟิลคิดว่าใครหื่นสุดในนี้สามคน
โอ้ โห
ผมชี้ผมชี้ได้ป่ะนี่ไอ้เหี้ยนี่เลยเนี่ย
อ่าสองคนเนี้ย
ชอบชอบ
เออ
ชอบชอบตามกูสิเหี้ยของเขา
มึงอย่ามุ่งเยอะดิมันก็ไม่โดดเด่นที่กูดิ
อ่าคิดว่าใครหื่นสุดฟิลคิดว่าใครหื่นสุดสองคนนี้ฟิลไอ้น็อตบูม
อาอาจจะเป็นผมก็ได้
ไม่ใช่สิต้องตัวมึงกูถามว่าน็อตกับบูมว่าใครหื่น
อ้าว
งั้นไก่บูมเหรอ
มองกูแล้ว
หื่นลามกลามกเลย
ผมว่ามันพอๆกันอ่ะจริงๆพูดจริง
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
ผมรู้เรื่องกันสองคนพอพอรู้อยู่อ่ะก็พี่มุ่งอ่ะพี่มุ่งอ่ะฉายาพี่มุ่ง
อ่าโอเคน็อตอ่ะน็อตอ่ะ
ก็น่าจะเป็นพี่เผาแหละนะ
เฮ้ย เอาแค่ตรงนั้นดิ
เฮ้ยไอ้มุ่งไอ้เหี้ย
เอาตังค์ไปเลยสองชอบอ่ะ
น่าจะเป็นไอ้โบม
ทำไมอ่ะ
น้อยกว่าพี่ฟิวนิดนึง
อ๋อ
เข้าทางเลยสัตว์
ครับผม
อ่าบูมอ่ะ
พี่ฟิวครับน้อยไหวน็อต
เพราะว่าอะไร
ว่าพี่ฟิวว่าพี่ฟิวเพราะผมก็รู้เรื่องเขาเยอะเหมือน
อ่ะกูขอขอขอให้ผลเอ้ยไม่เอาไม่ไม่ขอไม่ขอนะ ต่อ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 เลย
ตอบไม่จบ
ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะเข้าคอนเทนต์ของเราวันนี้นะครับมีโทรศัพท์ที่ตัวกันไหมตอนนี้
นี่ครับ
อ่ะมีเรียบร้อยนะครับเข้าไปที่โน้ตนะครับหรือจดข้อความของตัวเองอะไรก็ได้นะครับ
นี่ครับโน้ตโน้ตคืออะไรครับ
อันนี้
โน้ตอุดมอ่ะที่จมูกใหญ่อ่ะ
อ่าผู้ชมอ่าท่านผู้ชมนะครับถ้าอยากร่วมสนุกกับไปกับพวกเรานะครับก็หากระดาษหาปากกานะครับมาจด ไว้ได้นะครับ
ครับผม
ว่าตัวเองตอบอะไรก็เขียนไว้นะครับอ่าพร้อมยังอันนี้พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อม
วันนี้เป็นคำถามวัดความหื่นในตัวของพวกคุณคำตอบช้อยจะเป็นกอไก่ขอไข่คอควายงองูจอจานชอชิงชอช้างกอเชอ
อ๋อ โอเคโอเค โอ้ยตอบ
กอโซ่
โหคำตอบเยอะจังอ่ะ
เยอะจัง
กอขอคองอหรือบางข้ออาจจะน้อยอาจจะมากแล้วแต่
เอก
ห้าจุด
ผู้ชมทางบ้านพร้อมนะครับทานพร้อมกันเลยนะครับผมจะเราจะมาดูว่าความหื่นแต่ละคนนั้นมากน้อยเท่าไหร่
แปด แปดจุด
เฮ้ยตอบจริงตามจริงนะไม่ใช่แบบตอแหลนะ
เก้า ไม่ตอแหลหรอกโธ
ไอ้เหี้ยเรามันเลียวอะ
่โจ
เอาไหมครับ
เฉลียว คุย
พร้อมแล้วนะเรามาเริ่มคำถามที่ข้อที่หนึ่ง
ผมยังได้สองจุดอยู่เลยวะ
โอ้ยไม่ใครเล่นกู
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไล่ไง
ไปปวดหัวเลย
เอานะครับคุณทำอะไรหลังจากตื่นนอนทุกเช้า
โอ้โห
นอกจากอาบน้ำแปรงฟันและขับถ่ายของเสียกอไก่ทะเลาะกับนาฬิกานาฬิกาปลุกนะทะเลาะกับนาฬิกาปลุก
เพิ่งเพิ่งแปลงความเสร็จจะแบบท้ออะไรกันอีกเหรอ
ไม่หมายตื่นเลยอ่ะ
ไม่ใช่นอกจากอันนี้ครั้งนี้เป็นช้อย
ตื่นขึ้นมาเลยอ่ะ
อ๋อ
นอกจากอาบน้ำอะไรแล้วเนี่ยจะทำอะไรอีกขอไข่ สไลด์หมอนข้าง
สไลด์หนอนเหรอ
สไลด์หมอนข้าง
สไลด์หมอนข้าง
อ๋อ
เนี่ยดูก็ดูดูก็ดูก็รู้แล้วเป็นคนยังไงอ่ะ
โอ้โหแค่นี้ก็รู้แล้ว
ไม่มันไม่ได้ยินไง
คอ คอควายนั่งสายห้าเก้าไปเทพสนามหลวง
ฮะ
โอ้เฮ้ยเออเฮ้ย
นั่งสายห้าเก้าในไปที่สนามหลวง
เออ เออผมเห็นพี่ตอนเก่งนะ อยู่แล้ว
งองูซ่อมหลังคาบ้าน
อืม
ถ้าตื่นตอนเช้าแล้วคุณจะจะทำอะไรในสี่ในสี่ข้อนี้
ว่ากูหื่นแน่นอนนะกูสไลด์หมอนแล้วอะ
ถ้าถ้ากู
<laughs> สไลด์หมอนข้อไหน
สไลด์หมอนข้อสองขอไข่
โอเค
นี่ถ้ากู
ขอใคร
ถ้ากูแบบตื่นมาซ่อมหลังคาบ้านเนี่ยเขาด่ากูบ้าไว้ เฮ้ย
ไม่มีถามว่าหรอกหมายถึงว่าตอนนี้จินตนาการเอาว่ามึงแบบ
แล้วถ้าตื่นมาผมนั่งรถเมล์ไปนี่ไม่บ้าไง
โอเคได้ยังอ่าคนดูเรียบร้อยนะครับผมคนดูเรียบร้อยนะ
พี่ก็ขอไข่เหมือนผมแหละจริงๆอะ
ไม่เอาทำพี่อะไรบอกข้ากูสับกูสับเลย
เอ้า สนุกอะ
กูจะไปตายได้บอกข้าทำพี่อะไร
สองข้อสองอ่ะข้อสองสถานที่ที่คุณมักจะไปหากับข้าวคนเดียวบ่อย
โอ้
เอามาเป้
ๆไปหากับข้าวกินคนเดียวบ่อยๆนะครับ
มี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 น้ำมาตายป่ะ
กอไก่ร้านกระต่ายอะไรวะ
อ่า
กอไก่โรงอาหารขอไข่ห้องน้ำ คอควายห้องน้ำหญิง งองูห้องน้ำยาย่าหญิง
โอ้โห ไปห้องน้ำไหนพี่อะ
เฮ้ยผมต่ออหาได้ปะ
กอไก่โรงอาหารขอไข่ห้องน้ำ
โอเค ได้แล้ว
คอควายห้องน้ำหญิงงองูห้องน้ำยาย่าหญิง ขอดูต่อด้วยนะครับผมต่อไปข้อที่สามนะครับประโยคใด คือคำพูดจีบสาวที่คุณคิดว่าโดนที่สุด กอไก่ ท้องฟ้าดูแคบไปเลยนะถ้าจะเขียนคำว่ารักเธอ
นี่
ว้าว
ขอไข่เธอเธอ ช่วยเดินมาชุเอ้ยอะไรวะอะไรวะ ขอไข่เธอเธอช่วยเดินไปบอกคนที่อยู่ในกระจกทีดิบอกเขาว่าเราชอบมาก
อะไร เนี่ย
คอควาย
เดี๋ยวก็
อย่าเล่นเดี๋ยวเคิม
เอ้า ไอ้จบ
เออคอควายนะครับน้องเฉาให้พี่ไปผ่อนบ้านไหมจ๊ะ
เฮ้ยไปชะชะไอ้เฉาดีกว่า
ไอ้เจ้าไหนอะ
ไอ้เก่าอ่ะ
ไอ้เจ้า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 
งองู เพ่เพ่ชิดนายหน่อยเพ่จะเว้นไว้เตะตะกร้อหรือไงฮะ
ได้แล้วได้แล้ว
อ่าเรียบร้อยนะเพื่อนบ้านทันนะครับผม
ไหนอะ
ข้อที่สี่คุณคิดยังไงกับวิชาเพศศึกษากอไก่ไม่เล้าใจเท่าถอด square root ขอไข่ ต้องศึกษาด้วยเหรอของแบบนี้ ขอควาย โอ้ happy อาจารย์บาเลเฮ่บึงเบลยโอบาเลเฮ่จุ่มกลุ่มอะไรของมึงเนี่ย อย่าอย่า งองูคิดว่าเราคงไปด้วยกันไม่ได้เราเป็นเพื่อนกันดีกว่า
เกี่ยวเหี้ยอะไรไม่เข้าใจเลย
อันนี้ต้องขอขอบคุณคำถามจากเว็บไซต์สนุก ดอทคอม ด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมเจอแล้วผมจะซัดให้
อ้าวเรียบร้อยนะ
โอเค
ผู้ชมทางบ้านนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมทันไหมครับไม่ทันก็คอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยวทำคลิปใหม่ให้ เรียบร้อยนะ
จ้ะ
เอาละครับเราจบบททดสอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับ
คุณผู้ชมทางบ้านนะครับตอนนี้มองดูที่กระดาษของตัวเองให้ดีๆนะครับหรือคุณจะจดในโทรศัพท์หรืออะไรก็แล้วแต่ดูข้อที่คุณตอบนะครับแล้วคุณนับว่าคุณเลือกข้อไหนเยอะที่สุด
อื
กอไก่ขอไข่คอควายงองูคุณนับดูว่าข้อไหนเยอะ
ม อ
ของผมแม่งหนักไปทางงองูอะ
ที่สุด
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
อ่ะเดี๋ยวผมเริ่มที่ฟิลก่อนเลยคุณคิดว่าตัวเองชอบขอไข่หรืององูมากที่สุด
ผมว่าผมชอบงองูมากกว่า
อ่างองูมากกว่านะ
โง่
โอ้เอ้ย
เรามาดูคำตอบของฟิลผู้ที่ตอบข้ององูมากที่สุด
ทำดาดาดำทำทำ
แป๊บนะครับ ท่าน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 ผู้ชมก็ฟังด้วยนะครับผมสำหรับคนไหนตอบเหมือนผมก็ฟังด้วยนะครับ
ผู้ที่ตอบข้ององูมากที่สุด
ตามดาดาดำตาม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 
ผู้ที่ตอบงองูมากที่สุด
สายมุ่ง
คือ
มุ่ง
ระดับเทพเจ้า
โอ้โห้
โอ
เทพเจ้าความอะไรครับ
แป๊บนึง กูจะดีใจดีไหมวะ
เทพเจ้าความอะไรครับ
สุดจริงว่ะ
ไม่รู้จะหาคำศัพท์ไหนมาบัญญัติแล้วคุณเนี่ยเหลือเกินจริงๆคุณเป็นคนที่มีอารมณ์เหนือระดับสุดยอดและระดับล้ำลึกไปแล้ว
โอ้ย
คุณเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆระหว่างความวิปริตและความฟุ้งซ่าน
แป๊บนึงนะแป๊บ
หนุมานยังเรียกพี่อุลตร้าแมนต้องเรียกพ่อสไปเดอร์แมนเรียกลุงจาพนมเรียกปู่ลูนี่เรียกทวดสรุปใครๆเห็นว่าคุณแก่กว่าเขาทั้งนั้นตกลงอายุเท่าไหร่เนี่ยงงไปหมดแล้ว
เอาจุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บแบบแบบไม่เก่งไม่อยากจะเข้ามาเลยครับ
มีปรึกษาได้อะไรอะไร
อ่าฟิวผ่านไปแล้วนะครับต่อไปน็อต
แต่กูยังแบบกูยังใกล้เคียงข้อข้อขอไข่ไง
เย่เย่เย่
อ่า
แปด งองู หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เก้า
เจ็ดแปดเก้า
หนักเอาหนักเอาตักกับผมอ่ะของผมยังมีขอไข่ถ้าผมเลือกขอไข่ผมก็อาจจะเป็นอีกคน
เออ
ไม่ผมเน้นโปกไงเน้นโปกหา
ก็ได้
อ่าเดี๋ยว
เนี่ยแบบแบบ
เดี๋ยวอ่านให้ใหม่เดี๋ยวอ่านให้ใหม่ว่าน็อตเป็นคนอะไร
ถึงว่า เงียบเนอะเราอะซุ่มเงียบเลย
ก็คือระดับเทพเจ้าเลยไม่รู้จะหาคำศัพท์ไหนมาบัญญัติแล้ว
เฮียกูไม่ ไม่เคยคิดตอบเยอะเลยนะ
ก็คือเหลือเกินจริงๆเป็นคนที่มีความอารมณ์เหนือระดับสุด
เออแม่งเหลือเกินจริง
เกิน
ยอด
มึงอยู่คุยได้ต้องปรึกษาพี่ได้เรื่องพวกนี้
ระดับล้ำลึก เป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆระหว่างความวิปริตและความฟุ้งซ่าน
เราคุยคุยรู้เรื่องแล้ว กูดีใจไป
นะครับอุลตร้าแมนเรียกพ่อสไปเดอร์แมนเรียกลุง
ดีใจเฉย
ดีใจไป
อ่าต่อไป
สาวๆดูคลิปนี้แบบทักไดเรกมาหาเราแล้วเนี่ย
น้องเล็กสุด ชื่อบูมก็คือขอไข่เยอะที่สุด
ขอไข่เยอะ
ดูดิ
อ่ะ
เป็นกูแบบเป็นกูอีกเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยอีกเวอร์ชันหนึ่งของกู
ได้เล็ก
โอ้ โอ้
ได้เล็ก
เอายากเลย
ขอไข่นะครับผู้ที่เลือกขอไข่มากที่สุดนะครับผม
ตามดาดาดำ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 
ของกูไม่เห็นมีอย่างนี้เลยวะเมื่อกี้
บุ้มบุ้มบุ้ม
ก็คือระดับสุดยอด
เอา
นี่สุดยอดนะสุดยอด
ยังน้อยกว่างองูครับ
ก็คือสุดยอดนะของพระเจ้าอ่ะ
ไม่น่าไปถามเอาคำตอบเลยกู
ขอไข่ระดับสุดยอดนะครับก็ถ้าเปรียบเป็นวิชาต่อสู้เนี่ยคุณเองก็ได้พึ่งสายดำมาหมาดๆเลย
ไอ้เหี้ย
วิทยายุทธของคุณเนี่ยไม่ต่างอะไรกับเครื่องตรวจจับระเบิด ในกรณีนี้น่าจะเป็น
แน่น
อกดินระเบิด หรือสะโพกดินระเบิด ดินประสิว ก็พอมีปฏิกิริยาบ้างแต่ถ้าดินแดงเนี่ยต้องนั่งปอสิบห้า อะไรวะเนี่ยแต่คุณเดินสวนกับผู้หญิงที่ไม่รู้จักกันแค่วูบเดียว
เหี้ย
คุณก็สามารถสร้างนิยายอีโรติก ที่มีเธอเป็นนางเอก
ไอ้เหี้ยนี่ สายจินตนาการนี่หว่า
และมีอาฟังต่อและพี่หมีอนาคินเป็นพระเอกได้ทันที
รู้จักว่าบีนะเห็น
ส่วนคุณเป็นผู้ร้าย
นั่งโป๊ะ
ไม่ต้องแปลกใจ คุณเป็นหัวหน้าโจร ผู้ร้ายที่ได้ข่มขืนนางเอก
กูว่านะอยากเป็นตัวโกงไอ้เหี้ย
อยากเป็นตัวโกง
ทั้งเรื่อง
ไม่
เล่นอยู่ฉากเดียว ฉากนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยพี่มุ่งตัวจริงเนี่ยนะ
อยากบูอยากบู
ส่วนพระเอก
พี่มุ่ง
มีหน้าที่ไปตามตำรวจมาจับคุณเท่านั้น ชื่อเรื่องก็จะประมาณแรงๆหน่อย เลิงรักสวัสดเลิงรักไฟสวัสดเอาเพื่อนทางบ้านนะครับสำหรับใครที่เลือกกอไก่มากที่สุดนะครับ
เอาไก่บ้างครับ
คุณระดับปานกลาง
อืม
เป็นคนที่มีความซื่อตรงกับตัวเองค่อนข้างสูง จินตนาการทางด้านเพศของคุณไม่ถึงขั้นบรรเจิดเลิศล้ำแต่ก็ไม่ถึงกับตายได้ทันทีเดียว
เดี๋ยวคนเซียนดีกว่า
อารมณ์ของคุณส่วนใหญ่จะหมดไปกับเรื่องสัพเพเหระ ฟังเหมือนมีคนจับชาย ดูไม่น่ากิน แต่อร่อยนะ ไม่เชื่อลองจับกลุ่มเพื่อนเล่นมุกใต้สะดือดูสิ คุณตามทันสบายๆอยู่แล้ว ถึงแม้คุณจะไม่เป็นฝ่ายนำเองก็ตาม อ่ะสำหรับคนที่เลือกคอควายมากที่สุดนะครับ ระดับล้ำลึก
โอ้
เอามันดิ เมื่อกี้ขอไข่สุดยอดแล้ว เจอล้ำลึกเข้าไป คนละชั้นเลย อย่างคุณเรียกว่าทะลึ่งไม่ได้แล้วล่ะ น่าจะเรียกว่าลามกมากกว่า
นี่ไม่มีเด็ก
ลามกก็คือความเหนือกว่าทะลึ่ง เออ เปรียบยังไงดี สมมุติว่าทะลึ่งเป็นซุปเปอร์ไซย่าร่างหนึ่ง แล้วลามกเป็นซุปเปอร์ไซย่าร่างสาม
โอ้โหร่างสามด้วย
พอ
ข้ามข้ามข้าม
พอเห็นภาพไหม คงไม่ถึงร่างสี่ เพราะร่างสี่ลุคมันคนละแบบ ซุปเปอร์ไซย่าร่างสามจะมีเวลาแปลงร่างแค่ห้านาที พลังเพิ่มขึ้นจากร่างสองประมาณสิบเท่า
อืม
ผมสีทองจะยาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และคลื่นพลังสีทองที่ห่อหุ้มร่าง จะเรืองแสงหน้าเกรงขาม ซึ่งซุนโงคูได้ใช้ร่างนี้สกัดจอมมันบูไม่ให้รู้ที่ซ่อนของดราก้อนเลย ยิ่งอ่านไปมันเหมือนยิ่งเล่าดราก้อนบอล
ได้เล็กโอ้
โดยก่อนที่จะกลับมาโลกปกติโงคูได้ถ่ายทอดวิชาฟิวชั่นให้ให้กับ
อยู่ดีก็มา
เบจิต้า
ทรงโงคู
ทางทางอะไรนะ
ทั้ง
ทั้งคูดเหรอ
ทั้งคุง
ทั้งคู
ทั้งครูถูกแล้วสัตว์
ทั้งคูดกับโกเทนเพื่อนำไปสู้กับจอมันบู
ทั้งครู
เข้าใจแล้วใช่ไหม เอ๊ะ เดี๋ยว เมื่อกี้เรียนเฉลยข้อนี้ไปหรือยังอ่ะเอ้าไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
ไม่เริ่มง่วง เริ่มง่วงนอนแล้ว
อ่ะเป็นยังไงกันบ้างแต่ละคนตรงนะ ตรงอยู่ไหม
ไม่ตรงเท่าไหร่
ตรงตรงครับตรงครับ
ผมก็ตรงอยู่นะ
มุ่งครับพี่มุ่ง
ยัง ยังเป็นตัวร้าย
โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปนี้นะครับผมก็
ก็ ผู้ชมทางบ้านนะครับตรงบ้างไหมครับผมก็คอมเมนต์บอกเราได้นะครับผม
เราทำกันสนุกสนุกนะครับผมให้รู้อะไรในจิตในใจนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็
ใช่ครับเรารู้ตัวเราเองนะ
ครับผมรู้ตัวเองนะครับผมทุกอย่างที่ทำมาก็เพื่อความสนุกสนานนะครับผมสวัสดีครับผมน้องผมก็มีคำคมมาฝาก มีคำคมดีๆมาฝากให้ท่านผู้ชมแบบใช้คิดใช้ใช้คิดใช้ใช้ชีวิตในทุกวันนะครับผมฝากฝากคำคมหน่อย
ใช้ชีวิต ครับผม
ไม่ได้คิดมาเลยเนี่ย
อย่าลืมอย่าอย่าลืมนะครับไปคอมเมนต์ถาม คิว แอนด์ เอ พวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็
อย่าลืมนะครับ
นี่ตรงนี้
ฝากคลิปอื่นๆด้วยนะครับผมถ้าใครใครยังไม่ดูคลิปเก่าเราก็กดที่ปุ่มไอด้านนี้นะครับผม
อยู่ด้านนี้เนี่ยครับ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
ครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ได้เล็กอ่ะไปแล้ว